ไหนๆทำแล้วก็ให้ดีไปเลยอะค่ะ
ถ้าดูร่องเดิมนี่คือแบบโอ้5 เซนเลย <laughs> ที่จดไว้คือนมห่างมาก เดินจะเห็นว่าเป็นแบบร่องซี่โครงเลยอะผอมจนขึ้นซี่โครงเลยไฮบริดเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถทำเหนือกล้ามเนื้อได้
อืมอืม
แล้วทำให้ซิลิโคนเข้ามาชิดกันได้มากขึ้น โดยที่ไม่ได้ดูเป็นบล็อกด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตรวจ 1 ปีนะครับ ก็ปกติดีหมอก็มาตรวจว่ามีทรงยังปกติหรือเปล่า ยังต้องใส่บราปรับทรงหรือเปล่า มีพังผืดขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แผลเป็นยังไง มีคีลอยด์นูนหรือเปล่า ต้องรักษาแผลยังไงต่อไปนะครับ ก็จะให้คำแนะนำไปเนาะครับ วันนี้ตรวจครบ 1 ปี
อืม
นะครับ หลังจากทำไฮบริดนะครับ Motiva Ergonomix Hybrid เนาะ
ค่ะ
ไซส์315เนาะ แล้วก็300 ซีซีครับ ก็เดิมเป็นคนมีเนื้อมีอยู่บ้างเนาะ200 ซีซี แล้วก็เป็นคนผอมเนื้อไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็
อืม
เราก็ทำไซส์ที่ แบบพอดีตัว ต้องการแบบประมาณเนี้ยครับ C ใช่ไหม B ถึง C ประมาณครับ C เนี่ยแหละนะครับ
อืม
ลองดูภาพก่อนก็ได้นะ
อืม นี่นะคะก็จะเป็นคนไข้ที่ผอมเนื้อน้อยเนาะเดิมก่อนทำคือเห็นซี่โครงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือร่องตรงกลางเนี่ยจะชัดเจนมากแต่ว่าปัจจุบันให้ดูเลยตอนนี้คือ1ปี3เดือนเดี๋ยวขอแอบเปิดทรงนิดนึงนะคะคือทรงสวยมากและความนิ่มเดี๋ยวขอคนไข้กดให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ความนิ่มคือนิ่มเป็นธรรมชาติมากเลย
ขยับได้เนาะ
ค่ะ
อ่า
ขยับได้ธรรมชาติเนาะอันนี้ก็
อืม
ergonomic นะครับ ก็
ค่ะ
ค่ะ
มีความนิ่มแล้วปรับทรงได้ ความ slope ก็ธรรมชาติ ร่วมกับการเติมไขมันไฮบริดนี่คือเติมขอบเพื่อแล้วก็กลบร่องที่เดิมเนี่ยเดินจะเห็นว่าเป็นแบบร่องซี่โครงเลยอะผอมจนขึ้นซี่โครงเลย
อืม อืมอืม อืม
ตอนนั้นน้ำหนัก 43 สูง 158 BMI 18 เนาะแต่ว่าดูเป็นคนเนื้อน้อยด้านบน
อืม
การเติมไขมันเนี่ยมันช่วยกลบเรื่องเนื้อที่มันดูเห็นเป็นซี่โครงแล้วก็จะทำให้ขอบเนี่ยมันดู เนียนธรรมชาติมากขึ้นกว่าการเสริมหน้าอก
ค่ะ
ธรรมดานะครับ
ตอนนั้นเราดู Dreamclinicth มายังไงคะ
อ๋อตอนนั้นเพื่อนแนะนำมาค่ะก็เลย ตามมาเลยอะค่ะ
อืมเลือกไซส์เลือกซิลิโคนเลือกเทคนิคในใจยังไงบ้าง
อ๋อเลือกไซส์ใช่ไหมคะก็บอกกับคุณหมอไปว่าอยากได้แบบ เออพอดีอะค่ะให้มันดูเหมาะ
อืม
กับหุ่นนะคะ
อืมแล้วก็เรื่องเทคนิคไฮบริดเนี่ยคือเรามาเพิ่มทีหลังใช่ไหม
อ๋อก็คือไหนๆทำแล้วก็ให้ดีไปเลยอะค่ะ
อืมผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้1 ปีรู้สึกว่า
อ๋อ ก็ตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สนุกในการแต่งตัว
อืม
ทำให้เราแบบก่อนหน้าเนี้ยจะไม่ค่อยกล้าใส่อะไรที่แบบ บางชุดก็ใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็
อืม
สนุกในการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ
แล้วมันเริ่มเข้าที่ความเป็นธรรมชาติทรงหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันเข้ากับสรีระของเราเลยไหม
อ๋อเข้าค่ะก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม อื
ค่ะ
ก็ทำให้ได้ทรงที่ดีขึ้นนะเนาะเดิมมันมีเนื้ออยู่200แต่ว่านมมันจะดูเหมือนห่างอะถ้าดูร่องเดิมนี่คือแบบโอ้5 เซนเลย <laughs> ที่จดไว้คือนมห่างมากไฮบริดเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถทำเหนือกล้ามเนื้อได้แล้วทำให้ซิลิโคนเข้ามาชิดกันได้มากขึ้นโดยที่ไม่ได้ดูเป็นบล็อกด้วยนะครับก็จะทำให้ดู ความเท่ากันของสองซ้ายกับขวาเนี่ยมากขึ้นเพราะตอนนี้ใส่ไม่เท่ากันอยู่นะตอนนี้ข้างหนึ่ง full รุ่น full 315 Ergonomic อีกข้างหนึ่งก็ Ergonomic แต่รุ่น Demi 300 เนื่องจากกระดูกหน้าอกของเราสองข้างมันต่างกันค่อนข้างเยอะมากเลยต่างกัน1เซนเลย
อืม
ความกว้าง10เซนกับ11เซนอย่างเงี้ยต่างกันเป็นเซนเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ซิลิโคนที่แบบปรับ ความพุ่งให้มันต่างกันปรับให้มันเท่ากันได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ร่วมกับเติมไขมันนี่แหละ นอกจากจะทำให้มันดูเนียนขึ้นละมุนขึ้นแล้วยังช่วยเรื่องของความเท่ากันให้กลับมันแบบดูทรงเหมือน ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับวันนี้ก็มาตรวจ1ปีนะครับก็ปกติดีหมอก็มาตรวจว่ามีทรงยังปกติหรือเปล่ายังต้องใส่บาร์ปรับทรงหรือเปล่ามีพังผืดขึ้นมาหรือเปล่านะครับแผลเป็นยังไงมีคีลอยด์นูนหรือเปล่าต้องรักษาแผลยังไงต่อไปนะครับก็จะให้คำแนะนำไปเนาะถ้ามีก้อนหรือมีอะไรไม่แน่ใจอย่างเงี้ยเราก็อาจจะให้ไปตรวจอัลตราซาวด์เช็คดูเนาะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ปกติดีนะแล้วก็ อีกทีก็อีกปีเราก็จะมาตรวจ ประจำกันทุกปีนะครับยกเว้นว่ามีปัญหาอะไรก่อนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดนะครับ